ตัวนี้นะคะช่วยในส่วนของเรื่องลบเลือนริ้วรอยร่องลึกแบบนี้แล้วก็ถุงใต้ตา ตรงนี้ค่ะหลักๆคือจะมีส่วนผสมของเซรั่มนะคะ ช่วยให้ร่องลึกแบบนี้ค่ะ ดีขึ้นตื้นขึ้นภายใน เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะคะ วิธีการใช้ค่ะปกตินะคะทา แต้มแบบนี้เลยเหมือนที่เราบำรุงครีมปกติทั่วไป ริ้วรอยร่องลึกหางตาตีนกาทั้งหลายนะคะ แล้วก็ไม่เป็นคราบด้วยผิวของพี่ท่านนี้ค่ะรู้สึกลื่นนะคะบำรุงได้ดีเพราะว่ามีส่วนผสมของเซรั่มถ้าหากว่าท่านลูกค้านะคะได้ใช้ต่อเนื่อง เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะคะผิวของเราอะค่ะจะตื้นขึ้นหายถาวรได้ด้วยนะคะแล้วก็ตัวนี้ค่ะจะช่วยบล็อกผิวของเราค่ะให้ตึงแบบนี้อยู่ตลอดเวลานะคะบำรุงได้ทั่วผิวหน้านะคะถ้าหากว่าอยากให้ร่องแก้มตรงนี้ค่ะดีขึ้นหรือแม้กระทั่งหน้าผากตรงนี้ค่ะดีตื้นขึ้นนะคะสามารถที่จะทาได้ทั่วผิวหน้าได้เลยนะคะ